เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมฮะผู้ชมฮะผู้ชมก็คงเห็นจากหน้าปกคลิปแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็อยู่ใน map หนีอีกเช่นเคยนะผมแหมแต่ผมรอคอยนะผมการมีอยู่ของ map นี้ map นี้มานานมากแล้วนะก็คือการ map หนี Skibidi Toilet นั่นเองวู้ไหน นะฮะก็ ผมรอคอยมานานมากนะกับการที่ใครสักคนนะจะสร้าง map หนีพวก เหล่าโถส้วมนะฮะคุณผู้ชมก็รอมานานอยู่แต่ว่าผมผมเคยทำไปลงช่องไปอย่างวะไอคลิปที่กับการหนีโถส้วมอะผมจำไม่ได้แต่ว่านี่เป็น map ใหม่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ map เดิมไม่ใช่ map เดิมนะฮะก็ไปเริ่มเลยดีกว่า รีบๆเร็ว หนีหลบหนีจากเรือนจำ Skibidi ก่อนได้เลยจ้ะ เชิบเจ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 ิบเชิบเชิบเชิบ เชิบ ว่าแต่เสียงมันไปไหนวะผู้ชมเสียงหายแกนะฮะเดี๋ยวมาใหม่รอแป๊บ อ่ะฮะคุณผู้ชมฮะ มาฮะคุณผู้ชมเสียงกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยนะครับเป็นแบบนี้ทุกรอบนะฮะคุณผู้ชมอัดมันก็ต้องเวลาอัดคลิปเนี่ยมันต้องเสียงมันต้องหายนะมันเป็นอะไรเยอะอะไรอะ เช็คอินเช็คอินแหมไม่ได้พูดคำนี้ซะนานเลยนะฮะเช็คอินนะเช็คอินคุณผู้ชม เออเช็คอินว่าเราได้มาเออทำการเล่นแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม จึ๊บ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 อะจึ๊บไอ้ปุ่มวิ่งด้านล่างนี่คืออะไรวะ อยากรู้กันนะ อ๋อโอเค speed คูณสองนี่เองแต่เราไม่มีตังค์ละสิ คือผมผู้ชมผมได้เป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะเติมเกมเท่าไหร่นะคือแบบ เติมเกมอะเออ นะผู้ชมเวลาที่ผมเติมเกมส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ผมแบบรู้สึกว่าผมอยากเติมจริงๆนะ ไม่ค่อยจะแบบเออ ไม่ค่อยจะแบบเติมเกมอื่นสักเท่าไหร่นะฮะ เกมล่าสุดที่เติมก็จำได้ว่าเป็นเกม อาร์ วี นะผู้ชม ชึบชึบเอาเออ เอากูนึกว่าผ่านได้ให้ตายเถอะคุณพี่เอ๋ย อะเชิบเออ บ้าบอที่สุด โอเคชึบอ่าโอเคเราต้องไปอยู่ขอบๆนะชึบอ่าขอบอีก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 ชึบอ่า หนึ่งสองสามชึบหนึ่งสองสามเลยนะคนประจำวัดไหนนี่ ใครอะนะ ดอน อะไรวะนั่นน่ะ ตอน one for me I'm not not I'm not good of obby แหมอย่าตัดพ้ออย่างนี้สิเพื่อน แหมถึงนายจะไม่เก่งใน obby นะแต่ว่า นายจะอยู่ในใจเราตลอดไปนะเออ เหล่า cameraman เสียงอะไรวะ เนี่ยคุณผู้ชม ใครกลวะ หูเสียงกลแบบ อุ้ย โอเคเขาหลับอยู่ อย่าทำให้เขาตื่นได้เลยครับ อ่ะผมลงแล้วนะ จ้า อะไรเนี่ยเชิบอะเจิบโอ้โหนี่มันสารกัมมันตภาพรังสีโอ้โหชุบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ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 อะเชิบอะเชิบอะเชิบ อะเชิบอะเชิบ แม่ เอออ้าวมันไปทางนี้ไม่ได้ โอ้ย ก็คุณพี่เขาก็เขาก็เขาให้เข้าเข้ามาทางนี้ยังไงล่ะ อืมเขาให้เข้าเข้ามาทางนี้ยังไงล่ะคุณถึงเดินไปทางนี้ไม่ได้ แล้วสร้างไว้ทำไมวะถ้าสร้างให้เดินไปได้เนี่ย เออสร้างให้หน้าเดินนะฮะคุณผู้ชมชึบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วไปไม่ดีนะฮะคุณผู้ชมเราต้องใจเย็นๆ นะฮะถึงเราจะเล่นมาเป็นร้อยร้อยกว่าคลิปแล้วก็เถอะนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นไว้นะคุณผู้ชม เอออย่ารีบอย่ารีบเข้าใจไหมอย่างไอเนี่ย ชึบอ่า ชึบ ชึบ ชึบแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราค่อนข้างโปรนะฮะคุณผู้ชมนี่เราโปรเห็นไหม เป็นไงฮะแหม่พูดไปกูนึกว่าจะพลาดตกลงไปซะแล้วแหม่ไม่พลาดนะไปเออ ไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหม ให้ตายเถอะชึบอันหนึ่งอ่ะสอง อ่ะสามเออ โอเคงั้นเราต้องโดดใกล้ๆโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ชึบเรียบร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชึบหนึ่งสองสาม สี่ ห้า ห้าเลยนะเสียงหลงอีกแล้วหก เจ็ดเอ้ย ทุกครั้งที่ตายคือจะขึ้นมาโฆษณาตู่ทุกรอบเลยเลยเชิบ อะเจิบ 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 อะเชิบ อะเชิบ เชิบเชิบอันนะเป็นไงอย่างเก่งนี่คืออะไร อ๋อโอเคขึ้นทางนี้ได้เลยครับเชิบ ไปไงโอ้ ยูสนิมคุณผู้ชม ระวังโดนนะอย่าโดนบาดนะเดี๋ยวเป็นบาดทะยักนะน้องๆหนูๆเชิบ โอ้โอ้โอ้เกือบแล้วโอ้จุ๊บเราชำนาญคุณผู้ชมอะเชิบอะชอบไปไงล่ะอะจ้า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 อะจ้าจ้าจ้าแหม่เกมนี้มันเร็วจริงนะแค่ห้านาทีเนี่ยมาได้ผมว่ามาเกินครึ่งทางแล้วว่ะเอ้ยมึงเกือบตกเวลาโม้ทีไรเราตกตกตกทุกทีเลยนะฮะคุณผู้ชมอุ้ย <laughs> แล้วลงก่อนแล้วกันนะเออมันก็ตัวห่าอะไรวะนั่นอะ ไม่เคยเห็น Toilet Spider-Man หรือ ระวัง ไอ้เจ้าไอ้เจ้าแมงแมงมุมสคิดิบินี่มัน จะทำให้นายต้องวิ่ง อ๋ออ๋อไม่ใช่สิโอ้แปลผิด ก็แปลว่าอะไรเนี่ยระวังตัวไว้ระวังตัวด้วยไอ้เจ้าสไปเดอร์แมนสกิสกิดิบิจะต้องการที่จะจับนายเพราะนั้นวิ่งได้เลยครับ เหม็นจับเลยโอ้ยนี่ยาไงจับแล้วโอ้ ให้ตายเถอะวิ่งวิ่งเร็วได้แค่นี้หรือวิ่งเร็วได้แค่นี้หรือนายมันม่วงวิ่งเลยวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยช้าไปแล้ววิ่งเร็วๆหน่อยเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อีกเร็วๆวายเจออีมันช้าอืดอาดจืดหยาดแท้วะ ฮะ ดูเดี๋ยวจีตูดมาแล้ว เราโดดข้ามได้ไหมอันเนี้ยชึบโอเคโอ้ข้ามได้โอเคชึบอ่า bye bye จ้า bye bye จ้า ไว้เจอกันใหม่ นายตามเราไม่ทันหรอกเพราะเราเก่งเกินคน โดดหนึ่ง ทางเดินก็มีแต่เราอยากโดดไงโดดสอง โดดอีกโดดอีกโดดอีกโดดสาม ชึบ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  แล้วนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ ถนนหรือ โดนใครยกโอ้ตึก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ฟิสิกส์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ เอาไม้บางๆชิ้นเดียวมา ค้ำตึกทั้งตึกไว้ เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะวิ่งได้ดีโอเคครับเชิบ โอ้มึงใช้กิ่งไม้บางๆอันเดียวค้ำตึกทั้งตึกกูเหลือจะเชื่อนะฮะ ชีวิตจริงทำแบบนี้ไม่ได้นะจ้าน้องๆหนูๆ เชิบ อุ้ยเหมือนว่า ไปสู้กับบอสและเราจะได้มีเอ็นจะแบบทุยไปสู้กับบอสเอ้ยไปสู้กับบอสของ map นี้เราจะได้เป็นอิสระได้เลยครับเอ้ยเสียกูอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจอ G-Man เอาเรื่องสิ มึงยิงอะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ประเด็นคือ คือคือเราคือเราต้องยืนอยู่นิ่งๆเว้ยเนี่ย เนี่ยคือแบบ มึงยิงไปทางนั้นสิ มอง มองฮับปติอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คือแบบ เอ้ยเอ้ยอะไรนะอะไรนะมึงชักอะไรออกมาอย่ายิงอย่าพึ่งอย่าวู่วามตอนบีแรชอย่าวู่วาม อย่าวู่วามอย่าวู่วามอย่าวู่วามคุณพี่คุณพี่อย่าวู่วามครับ อย่าวู่วามเฮ้ย ยิง ยิงเดี๋ยวคือบ่อตายวะเฮ้ยไม่เลือดเจ้าไม่ลด ปึ๊บยิงยิง ยิงอีก ยิงอีก ยิงอีกเฮ้ยคือเลือดเลือดมันไม่ลดนะ ยิง ยิง โอ้โห เลือดคือลดช้ามาก อย่ามาทำให้อย่ามาบังคับข้า อย่า จีแมน ยิง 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 ยิงหนีก่อนแต่นี่เลิกยิงก่อนนะฮะได้ S มาตัวหนึ่งคุณผู้ชม ชึบโอเค S S ตัวต่อไปหรือไม่โอเคชึบยิง ยิง ยิงโอ้โหโอเคหนึ่งครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอด โอ้โห ไอ้ห่ากูต้องสู้ใหม่ คุณพระคุณเจ้า มันคือแบบมันแบบ ต้องกดย้ำๆอ่ะ เฮ้ยขอรีวิวในทางหวยไปในแบบนี้แหละชึบ ยิง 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 ยิงหนีก่อน คือแบบ คือถ้าอย่างน้อยแบบ มันยิงแล้วตายมันยิงแบบคือจะพูดว่าไงดีวะ คือหลังจากที่ฆ่ามัน คือหลังจากที่มันฆ่าเราตายอ่ะแล้วมันจะรีเลือดกลับมาใหม่ขนาดเนี้ยอย่างน้อยมึงต้องแบบ ให้แบบมันตีพวกกูแล้วไม่ตายในครั้งเดียวเว้ยแต่เนี้ยคือมันตีแล้วตายในครั้งเดียวแล้วประเด็นคือแบบ ยิงบาซูก้าใส่แล้วเลือดแม่งลดน้อยมากดูดิ เนี่ย คือแล้วแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ เราเดินไปยิงไปไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมเราต้องแบบเนี่ยเราต้องหันหน้าหามันเนี้ยเราต้องยืนอยู่นิ่งแล้วก็ยิงใส่มัน เนี่ย คือแบบเพราะว่าถ้าเดินถอยหลังเนี้ยคือยิงไม่โดน เนี่ย เนี่ยกดค้างก็ไม่ได้นะเว้ยคือเราต้องยืนยิงอยู่เงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ผมโคตรจะไม่ชอบการสู้อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ผมโคตรชอบจะไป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 ชอบเลยคุณผู้ชม คือแบบคือถ้า damage มันแรงอ่ะก็ดีแต่นี่มันเบามากเบาแบบเบาเลยอ่ะเนี่ย มึงดูดิ เนี่ยนี่ผมยิงแบบหลายนัดมากนะ โอเค คือแบบมันไม่ได้ขัดใจหรอกเว้ยว่าแบบเออยิงเบายิงอะไรเงี้ยคือแบบมาขัดใจตรงที่กูเดินไปยิงไปไม่ได้นี่สิ ดูเดี๋ยวเพราะว่า เวลาเรายิงอ่ะคือเราหัน เนี่ยเห็นปะสมมติผมกดอย่างนี้ใช่ปะ อ่ะสมมติผมกดตรง G-Man มันจะยิงไปด้านหน้า เนี่ยมันจะไม่ยอมแบบยิงไปแบบด้านอะไรของ G-Man คือแบบผมโคตรจะไม่ชอบเลย เดี๋ยวนะเราต้องหนี คือหรือไม่ถ้าแบบทำให้มันตีทีเดียวตายคือมึงต้องแบบ ให้กูเหลือให้มันเหลือเลือด คือให้มันเหลือเลือดตอนที่แบบระหว่างที่แบบเราเล่นด้วยเว้ยแต่เนี่ยคือแบบ โอ้ ผมเบื่อแมปแบบนี้ ปะโถเอ้ย ยิงโอ้ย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 เพื่อนตายอย่าพึ่งอย่าพึ่งถึงเพื่อนคนจะเล่นเขาหลางกับเราเถอะจู้ ยิง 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 ยิงเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งหนีไปไกลก่อน วิ่งหนีไปไกลค่อยยิง ยิง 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 สีขาวเลเซอร์สองเมื่อไหร่แล้วหนี ถึงแล้วไปหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราลงนี้ก่อน อย่าเพิ่งนะเพื่อนอย่าเพิ่งนะเพื่อนอย่าเพิ่งนะพี่อย่าเพิ่งนะพี่ โอเคหันหน้าไปยิง ยิง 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 ยิงหนียิงโอ้ โอเคโอเคโอเค เริ่มใหม่นี่เรามาอยู่อยู่ตรงนี้ต่ออยู่ตรงนี้ต่อยืนอยู่มุมยืนอยู่มุม แล้วก็ยิง ยิง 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 ยิงต้องได้บีต้องได้บี ไม่ได้แล้วยิงดีอย่างนี้ก่อน ไม่ได้บีแล้วโอเคเราจะวิ่งไปแต่ละมุมแต่ละมุมเราจะวิ่ง มุมไปมุมมานะฮะคุณผู้ชม โอเค ยืนยืนอยู่มุมแล้วยิงยิง ยิง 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 ยิงอีก ยิง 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 เส้นสองแล้วไปหนีไปอยู่อีกมุมนึงไปอยู่อีกมุมนึงมุมนู้นมุมนู้นไปอยู่มุมนู้นเร็วไปอยู่มุมนู้นมุมนู้นเออมุมนู้นมุมนู้นมุมนู้นโดนไปลิ้นพันแล้วลิ้นพันหมดเรียบเลยแล้วเรียบยิง ยิง ยิง ยิงหน้ายิงหน้ายิงเข้าปากแม่งเลยยิงอ้าปากไว้ทำไม อ้าปากไว้ทำไม ยิง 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 ยิงหนีหนีไปอีกมุมนึงหนีไปอีกมุมนึงอยู่นี่ก่อนล่อให้มันไปนี้โอเคหนีไปมุมนึง เดินไปอีกมุมนึงเดินไปอีกมุมนึง เดินไปอีกมุมนึงฮะคุณผู้ชมนี่ชึบยิง ยิง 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 ยิงใกล้มาไหนหนีหนีหนีไปอีกมุมนึงหนีไปอีกมุมเลยหนีไปอีกมุมนึงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนีไปมุมนู้นหนีไปมุมนู้นเดินวิ่งยิงไปยิงมุมนู้นโอเค โอเคหันหน้ายิง ยิง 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 ยิงอีกไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วว้ายยายโอ้ย โอ้ย เฮ้ยกว่าจะชนะเลือดก็เยอะ เฮ้ยตีครั้งเดียวตายอีก ให้ตายเถอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอยู่ดีก็วิ่งเร็วอะจุ๊บ จุ๊บ ชุบชุบโอ้ยหาย นายมันม่วงแพ้น้ำฮะคุณผู้ชม ข้าไม่ชอบน้ำมันเปียกนั่นแหละโกวางนั่นแหละ ชึบ ชึบเดี๋ยวโอ้ชึบอ่าเดี๋ยวชึบอ่า ชึบไปชึบชึบเหี้ย ข้าไม่ชอบน้ำมันทั้งเปียก แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ ถ้ามันมีน้ำเราตายไปแล้วพูดอะไรของกูเนี่ย ตัวเดียวคุณผู้ชมเวลาไม่มีอะไรพูดก็พูดไปเรื่อยนะฮะชึบ อะชึบเดี๋ยวอะชึบ อะชึบ ชึบ ชึบอ้าวชึบ ชึบ ชึบโอเคชึบอ่า จะเอ้ยโอ้โหอะไรวะ ฮี่เบรกไม่ทันหรือไง โถเอ้ยชึบ โอเคชึบ ชึบโอเคชึบ ชึบ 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 ชึบโอ้ยอีกแล้ว สู้กับ G-Man นานมากเลยเนี่ยชึบ ชึบชึบอ่าชึบ เอ้ยเอ้ยอะไรวะ หมุนไปทางนั้นทำไมล่ะคุณพี่ ชึบ โอเค ชึบโอเคชึบหนึ่ง สองโอ้ยอีกแล้ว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 ชึบเอ้ยหนึ่งสองสามชึบอ๋อ ได้แล้วโอเค เริ่มไปครับผู้ชมใกล้แล้วฮะใกล้จบเกมแล้วฮะผู้ชม ไปจบไปพร้อมกันกับผมนะฮะ จึ๊บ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 อ่ะไปไหนต่อโอเคขึ้นข้างบนโอเคขึ้นข้างบนชึบชึบไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป เดินขึ้นชึบใกล้แล้วคุณผู้ชมใกล้ถึงจุดสุดยอดจุดสูงสุด จุดแล้วเอ้ยยา ในที่สุดจุ๊บ ได้แล้วว้าว ยินดีด้วย อย่าไปในที่ที่อันตรายอีกล่ะเข้าใจไหมโอเคครับแล้วนี่คืออะไรวะ เมื่อกี้มันมี scoreboard ให้ดูด้วยนะแต่ผมจะเดินไปดูแล้ว โอเคเราเดินออกมาได้นะโอเคเราจะเดินไปดูแล้วกันมันมีอะไรนะฮะคุณผู้ชม ตู้วิ่งอยู่กับที่ปะวะ ก็ไม่นะ โอเค เราจะวิ่งนะคุณผู้ชม หนีห่าง จากเหล่าสกิดิบิทั้งหลาย ไปสู่จุด อันไกลโพ้นนะฮะ มาดูกันว่าเราจะใช้เวลาในการวิ่งไปสู่จุดไกลโพ้นเท่าไหร่นี่กูวิ่งอยู่กับที่ปะเนี่ย คือแบบสภาพเหมือนวิ่งอยู่กับที่เลยตอนเนี้ย เอ้ยอย่าอย่าโดดนะอย่าลงนะไอ้สัตว์โอเคไป จะถึงไหมถามใจเธอดู นะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าจังหวะนี้เราต้องก่อคลิปแล้วล่ะสามสองหนึ่งไป เฮ้ยเอาละคุณผู้ชมใกล้แล้วครับใกล้แล้วมาดูกันว่าจะมีอะไร เฮ้ยมีอะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ยห้ามวะ